เผยข้อมูล realme Note หกสิบ ผ่านการรับรองจาก กสทช แล้ว อาจเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ ช่วงต้นปีที่ผ่านมา Realme ได้เปิดตัว realme Note ห้าสิบ ไปแล้วนะครับ ล่าสุด realme Note หกสิบ ก็เตรียมที่จะเปิดตัวหลังจากได้ผ่านการรับรองจาก กสทช ที่ไทยแล้วด้วยครับ โดยโมเดลที่ผ่านการรับรองจะเป็น อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามเก้าสามสาม ซึ่งแน่นอนว่าสเปคต่างๆ ไม่ได้มีเผยออกมานะครับ แต่ก็มีการเผยออกมาจากทาง ไอ อาร์ ไอ เอ็ม และ ที ยู วี บ้างครับ โดยใน ที ยู วี ได้ระบุว่ารุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ซึ่งความจุแบตเตอรี่ขั้นต่ำ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์และ realme Note หกสิบ ก็ยังรองรับแล้วผ่านทาง บี ไอ เอส ของอินเดียครับ ซึ่งสเปคต่างๆของรุ่นนี้ก็น่าจะอัปเกรดขึ้นมาจาก Note ห้าสิบ ที่ใช้หน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว เป็นแบบ เอช ดี Plus เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Unisoc ที หกหนึ่งสอง ให้กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับ